รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แรกแรกก็ทำกินกัน พอเริ่มชำนาญก็นำไปขายเพิ่มอีกนิดปรับอีกหน่อย อร่อยถูกปากอร่อยถูกใจ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
การทำขนมและอาหารไว้รับประทานกันเองที่บ้านเนี่ยนะครับ นอกจากจะสะอาดและปลอดภัยแล้ว ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณอีกด้วย แต่ถ้าใครที่ฝึกทำจนเก่งนะครับ จนชำนาญแล้วเนี่ยขอแนะนำนะครับ ลองทำขายดูสิครับ เพราะว่านั่นอาจเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเสริมรายได้ให้กับครอบครัวของคุณครับ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพันธ์ลักษณาวงศ์นะครับ มาเจอกันเหมือนเช่นเคยเลย ส่วนทางด้านขวามือของผมครับ อาจารย์ธีรพรนินรัตน์นะครับ จากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนะครับ วันนี้เราสองคนเหมือนเดิมครับชวนเข้าครัวนะครับทำเบเกอรี่กัน
ค่ะ
วันนี้เมนูที่เราจะทำกันก็คือเมนูอะไรครับ
ขนมปังลูกเกดกับขนมปังเนยสดค่ะเราจะใช้เป็นตัวโดแป้งเนี่ยอันเดียวกัน
ครับผม อ๋อ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนไส้เป็นลูกเกดกับเนยสดค่ะ
โอ้ยอดเลย ถ้างั้นวันนี้ผมว่าใครที่ชอบรับประทานนะครับ ขนมปังที่มีไส้เป็นรสหวานอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
ไม่รอช้าแล้วครับ มาลงมือกันก่อนในขั้นตอนแรกนะครับ มารู้จักส่วนผสม
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ
ครับผมเริ่มที่ถาดไหนก่อนดีครับ
อันนี้ค่ะ
อ่า เป็นแป้ง
วันนี้มีแป้งขนมปังนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่าเป็นแป้งที่มีโปรตีนสูง
ครับผม
ผสมกับแป้งเค้ก
ผสมแป้งเค้กทำไมต้องต้องผสมครับ
ใช่ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมโดของเราเนี่ยมีความนุ่มเนื้อนุ่มมากขึ้น
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใช้แป้งขนมปังอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อ
มันอาจจะแบบว่าเหนียวเหนียว แต่ว่ามันยังไม่นุ่มมากพอค่ะ
อ๋อ
ต่อไปเป็นนมผง
อืม
อันนี้เป็นนมผงนะคะช่วยเพิ่มรสชาติ
ครับผม ครับ
แล้วก็ยีสต์ผง
ยีสต์ช่วยให้มันฟูนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ต่อไปเป็นส่วนของของเหลวนะคะ
ครับผม
จะมีส่วนของนมข้นจืด แล้วก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ไข่ไก่นะคะ
ครับผม
วันนี้ใช้ไข่ไก่เบอร์สามนะคะ
ครับผม
ต่อไปนะคะเป็นเกลือป่นช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็น้ำตาลทราย
ครับ ครับผม
สุดท้ายนะคะ วันนี้ไขมันที่ใช้ใช้เป็นเนยสด
เนยสดครับผม
เพื่อเพิ่มกลิ่นรสที่หอมละมุนมากขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้เป็นส่วนของไส้นะคะ
ครับผม
วันนี้เราจะมีไส้เป็นลูกเกด ลูกเกดที่ใช้เนี่ยเป็นลูกเกดดำนะคะก่อนนำมาใช้ทำขนมปังเนี่ยให้นำไปล้างก่อน
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีเศษฝุ่นเศษขี้ผงเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ติดอยู่ที่ตัวลูกเกดให้ล้าง
ครับ ครับผม
แล้วก็แช่ไว้สักประมาณห้านาที
แช่ไว้ห้านาที
น้ำธรรมดาค่ะ ไม่ต้องน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะแล้วก็เอา
ครับ
เอาวางไว้บนตะแกรง
อ๋อให้มันสะเด็ดน้ำครับผม
ให้ใช่ใช่แล้วก็ ซับให้แห้งค่ะมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้
โอ้
อันนี้เป็นส่วนของเนยสดค่ะทิ้งไว้ให้มันอ่อนตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำใส่ไส้
ครับผม อ๋อในในส่วนไส้ก็มีเนยสดด้วยในส่วนแป้งโดก็มีเนยสดด้วยครับผม
ใช่ ใช่ค่ะแยกกันค่ะอันนี้เป็นน้ำตาลสองชนิดนะคะสำหรับโรยหน้าขนมปังเนยสดอันนี้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดาส่วนอันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่ง
ครับผม อืมครับงั้นมาลงมือทำกันเลยดีไหมครับเริ่มจากส่วนไหนก่อนดีครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาแป้งสองชนิดผสมกันก่อนนะคะ
ครับผม เทเทรวมได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใส่ยีสต์ก่อนค่ะ
ครับใส่ยีสต์ก่อน ครับ ครับ ครับแล้วอันนี้เราต้องร่อนใช่ไหมเอ่ย
ร่อนค่ะ
ครับ นี่ นี่ครับ เราร่อนเอาเอาเศษผงเศษอะไรออกนะครับ
ค่ะ นมผงมันจะมีความชื้นนะคะถ้ามันจะเกาะกัน
ครับ
ต้องร่อนป้องกันไม่ให้มันเป็นเม็ดนะคะใช้หัวหัวตะขอเนี่ยนะคะช่วยคนให้ส่วนผสมเข้ากัน
เรียบร้อยครับ ครับผม
จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของของเหลวนะคะ
ครับผม
เอาน้ำกับนมรวมกันค่ะ
ครับ น้ำ แล้วก็นม ครับ ครับ
แล้วก็ใส่ไข่ไก่
ครับผม
น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทรายโหง่ายยังเลยครับใส่ทุกอย่างรวมกันทั้งหมดเลย
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่หมดเลยนะครับครับ
แล้วก็เกลือค่ะ
ครับ
ข้อสำคัญต้องตวงส่วนผสมให้ถูกต้องนะคะถ้าเกิดว่ามันผิดเพี้ยนไปเนี่ยมันจะทำให้ส่วนผสมของเราที่ได้เนี่ยมีลักษณะที่ผิดเพี้ยนไปแล้วขนมที่ได้ก็ออกมาลักษณะไม่ดีค่ะ
ครับผม ครับ อ๋อ นะครับอีฟ อีฟค่อยๆเทใช่ไหมครับ
ค่ะเทลงมาเลยค่ะระหว่างนี้ก็ใช้ตะขอช่วยๆค่อยๆคนนะคะ
อีฟ ครับ อีฟ อ่า
ใส่ลงมา กวาดน้ำตาลลงมาให้หมดเลยค่ะ
นี่ ได้ครับ
น้ำตาลไม่จำเป็นต้องละลายหมดก็ได้นะคะแต่ว่าให้มันละลายไปบ้างบางส่วน
ครับผม ครับเพราะเดี๋ยวตอนไปใช้เครื่องผสมมันก็ละลายอยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
ใช่เพราะว่าระหว่างตีเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนแล้วก็การเสียดสีค่ะ
เสียดาย
น้ำตาลมันก็จะละลายไปในตัว
ร้อย
ใช้หัวตะขอช่วยคนนะคะ
ครับผม
ให้ส่วนผสมมันเข้ากันบ้างก่อนที่จะนำไปใส่เครื่องตีนะคะ
อ๋อ จะได้ช่วยเครื่องด้วยใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็เอาใส่เครื่อง
ใช่ค่ะ
ครับ ช่วงแรก
จากนั้นเปิดความเร็วต่ำก่อนนะคะเพราะว่าเศษแป้งเนี่ยมันยังไม่เข้าที่
ครับผม อ๋อถ้าเปิดความเร็วมากๆมันเศษแป้งมันจะฟุ้งใช่ไหมครับ
มันจะกระจายใช่ค่ะ พอหมดผงแป้งแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเพิ่มความเร็วค่ะ
ครับ ครับผม เราสังเกตแค่ดูแบบไม่มีฝุ่นฟุ้งๆออกมาก็คือเพิ่มความเร็วได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเพิ่มความเร็วเป็นปานกลางแล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมของเนยสด
ครับ เนยเหลือเนยสดอันนี้ ในขั้นตอนนี้เราใช้ความสังเกตอย่างเดียวใช่ไหมครับไม่ต้องจับเวลาอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องจับเวลาค่ะ
พอมันเริ่มเริ่มแบบจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ อะไรนะโถเริ่มสะอาดสะอาดก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยสดกันเลยนะคะ
ครับผมปึ๊บ
เอาพายยางช่วย
ได้ครับ เนยสดนี้ถ้ามันมาเป็นก้อนใหญ่ๆเราต้องหั่นเป็นเล็กๆอย่างนี้ก่อนหรือเปล่าครับ
หั่นไปเล็กๆค่ะ เพื่อเอ่อเวลาเครื่องมันผสมเนี่ยมันจะได้เข้ากันได้ง่ายเป็นการช่วยเครื่องไปในตัวด้วย
ครับ จานเนยสดนี่เราแช่เย็นไหมอะหรือว่ายังไงครับหรือเก็บในอุณหภูมิห้อง
อุณหภูมิก่อนนำปกติเวลาเก็บเนี่ยให้เก็บแช่เย็นนะคะแต่ว่าเวลานำมาใช้เนี่ยให้นำออกมาวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะเพื่อที่เวลานวดผสมเนี่ยมันจะได้ผสมเข้ากันได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับผม อ๋อ ครับ ครับพี่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะนวดต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเช็ค
ครับ นี่สังเกตว่ามันดูนุ่มเนียนขึ้น
ถ้าเกิดว่าเนยมันอ่อนตัวเนี่ยเวลาตีเนี่ยเนยมันจะละลายหายเข้าไปในเนื้อแป้งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเนยมันเย็นเนี่ยระหว่างที่ตีเนี่ยเนยมันจะเป็นเม็ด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 แล้วมันก็จะละลายหายไปช้าค่ะ
อ๋อ ครับผม อ๋อ
ระหว่างที่เราตีอยู่เนี่ยก็สามารถช่วยช่วยเครื่องได้ด้วยการปิดเครื่องแล้วก็ปาดอ่างที่ก้น
ครับ ครับผม
นะคะ ก้น
เราควรทำบ่อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับในการแบบใช้พายช่วยคน
ก็เป็นระยะระยะค่ะ
ครับ
คอยมองดูว่าถ้ามันมีส่วนผสมปีนขึ้นมาบริเวณของด้านบนของหัวตะขอมากเนี่ย
นี่ ครับ ครับ อ๋อ
ก็ให้หยุดแล้วก็ปาด ปาดมันลงมาค่ะ
ครับ แล้วก็มีข้อแนะนำคือต้องปิดเครื่องก่อนแล้วก็ปล่อยโถลงมาให้สุดนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่าอย่าใช้พายางเขี่ยที่ระหว่างเปิดเครื่องเพราะว่ามันจะอันตรายนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ขนมปังวันนี้เป็นขนมปังหวาน
ครับ
โดที่ได้เนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่าขนมปังจืดนะคะแล้วก็มันจะแฉะกว่าสักเล็กน้อยนะคะ
อืม ครับ ครับผม สูตรที่เรากำลังผสมอยู่เนี่ยครับเสร็จแล้วนี่มันจะได้ขนมปังประมาณสักขนาดไหนครับ
อ่า ประมาณสี่สิบลูก
อ๋อนี่ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับความเปลี่ยนแปลง
ส่วนผสมมันก็จะเริ่มจับตัวกันมากขึ้นนะคะแล้วเหมือนจะเนื้อเนียนขึ้นบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คดูกัน
ครับผม อ๋อ ครับผมต้องเอาลงแล้วก็ใช้พายช่วยเหมือนเดิม นี่มันขึ้นมาเกาะตรงขอบเยอะ
มันจะไม่ มันจะไม่ติดมือแล้ว
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าเราต้อง เอ่อขึงให้เป็นแผ่นฟิล์มก่อนนะคะ
ครับผม
มันยังขาดอยู่
ฮ่ายังขาดอยู่
มันยังขาดอยู่นะคะ
คือถ้าใช้ได้แล้วเนี่ยมันจะ
มันจะเป็นฟิล์มเลย
เหมือนแบบตอนทำอย่างนี้จะเห็นรอยนิ้วข้างล่างใช่ไหมครับ
อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวนะคะ
ปึ๊บ อ่า
ใกล้แล้วค่ะ
ครับ เฮ้ยอาจารย์ครับนี่รู้สึกว่าก้นโถสะอาดแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเช็คกันดูนะคะว่าได้หรือยังโดยการขึงเป็นแผ่นฟิล์ม
นะครับ ได้ครับ อ่า ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คกันนะครับว่าแป้งที่ผสมเนี่ยได้ที่เหนียวพอหรือยัง
ดึงส่วนผสมที่อยู่บริเวณกลางๆนะคะออกมานะคะแบ่งให้คุณโก้หนึ่งก้อน
ครับผม <laughs> ผมช่วยเทสจะได้เรื่องไหมเนี่ย
แล้วก็ใช้ปลายนิ้วมือนะคะ
ครับ
ค่อยๆไล่
นี้
ค่อยๆดึงยืดส่วนผสมออกนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันได้ที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะคะมองเห็นรอยนิ้วมือด้านล่างแบบนี้นะคะแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะแล้วก็ออกมาฟาด
อ๋อ แต่ถ้าดูด้วยสายตามันก็รู้สึกจะเนียนขึ้น
ใช่ค่ะส่วนผสมจะเริ่มเนียนขึ้นตัวบริเวณอ่างผสมก็จะสะอาด
ใช่ไหมครับ ครับ ครับผม
ตรงก้น
ใครที่ที่บ้านมีโต๊ะแบบนี้ที่หน้าท็อปเป็น
หินอ่อน
หินหินอ่อนนะครับหรือว่าเป็นฟอร์ไมก้านะครับก็ก็ใช้ได้เลยเหมาะมากแต่ถ้าเป็นโต๊ะแบบโต๊ะเหล็กต้องระวังสีของเหล็กจะเข้ามาอยู่ใน
ฟอร์ไมก้า ใช่ค่ะ
ผิวขนมแบบนี้
ใช่ค่ะมันจะทำปฏิกิริยากัน
ครับผมมันจะทำยังไงสีมันจะเปลี่ยนไปยังไงครับ
เป็นเปลี่ยนเป็นสีเทาค่ะ
อ๋อ
ผิวผิวด้านนอกของ
ครับ
ก้อนโดเนี่ยค่ะจะเปลี่ยนเป็นสีเทา
อันนี้คือขั้นต่อไปเราจะนำออกมาจากโถ
นะคะแล้วก็
แล้วก็มาตีเหรอครับ
มาทำผิวหน้าให้เรียบ
มาฟาด ครับผม
แล้วก็เอาไปหมัก สี่สิบห้า นาที
อ๋อ
วิธีการทำผิวหน้าให้เรียบนะคะโดยการฟาดจับ
ครับ
ด้านข้างของก้อนโดนะคะแล้วก็ยกขึ้นไม่ต้องปล่อยมือแล้วก็ฟาดลงไปตรงๆนะคะจะสังเกตเห็นว่าผิวด้านนอกเรียบแล้วที่เราทำให้มันเรียบเนี่ยเพื่อเป็นการ
ด้านข้าง ตรงนี้ อ๋อ ครับ
เก็บกักฟองอากาศอากาศที่ตัวของยีสต์เนี่ยจะผลิตขึ้นมานะคะจากนั้นก็เอาใส่อ่างผสมค่ะ
ครับผม อ๋อ ใส่อ่างผสม
ที่ทาเนยเล็กน้อยคุณโก้ทาเนยให้ด้วย
ทาเนยนะครับ ช่วย
ทาเนยบางๆค่ะเวลาที่เรานำตัวก้อนโดออกมาจากอ่างเนี่ยมันจะได้ไม่ติดภาชนะ
อ๋อ จืดแบบนี้ อ่าเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เอาโดใส่ลงไปนะคะแล้วก็เอ่อเอามือสัมผัสดูเนี่ยผิวหน้ามันจะแห้งๆสักๆแล้วมันก็จะไม่ชุ่มชื้นที่มือแบบนี้นะคะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
เอาวิธีแก้ให้เอาสเปรย์น้ำเนี่ยฉีดพ่นไปบริเวณด้านบนให้ละอองน้ำมันตกลงไปเล็กน้อยนะคะแล้วก็ปิดไว้เอาพลาสติกปิดไว้เหมือนเดิมใช่เดี๋ยวจะ
ครับ ครับ ครับผม คือฉีดผ่านไม่ไม่ฉีดหยดลงไปเลยโดยตรงใช่ไหมครับ
มาฉีดแบบนี้ แค่นี้ค่ะแล้วก็
อ๋อแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม
ใช่ปิดไว้เหมือนเดิม
ในกรณีของการฉีดน้ำเนี่ยต้องฉีดเฉพาะตอนแห้งคือไม่ได้ฉีดทุกครั้งใช่ไหมอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเราเอาพลาสติกปิดไว้แบบนี้นะคะมันก็จะมีความชื้นคงอยู่มันก็จะไม่แห้งถ้าเกิดว่าเราสัมผัสดูแล้วเนี่ยผิวหน้ามันแห้งเนี่ยถึงจะฉีด
ครับผม อ๋อ ครับ ถึงจะฉีดอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องฉีดเยอะถ้าเกิดว่าฉีดมากเนี่ยแล้วมันแฉะเนี่ยมันจะทำให้ขนมขนมปังของเราเนี่ยมีผิวหน้าที่แฉะแล้วก็ทำรูปร่างลำบาก
อ๋อนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราหมักอันนี้ไว้ สี่สิบห้า นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาดูกันว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างรอแป๊บนึงนะครับ
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
สี่สิบห้านาทีผ่านไปเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดมากจังครับ
ค่ะ
นี่มันฟูขึ้นหรือแบบ
ใช่ ใช่ มันมีขนาดขยายมากขึ้นประมาณสองเท่าค่ะหรือ
ครับนี่ โอ้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วนี่เราทำไงต่อครับ
เดี๋ยวเราต้องเช็คดูว่ามันได้หรือยัง
ครับผมวิธีการเช็คนี่
ด้วยการใช้นิ้วมือจิ้มลงไปนะคะเอ่อ
ครับ
จิ้มลงไปประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน เอ่อ รูที่จิ้มลงไปเนี่ยมันคืนตัวขึ้นมา
ครับ
แสดงว่ามันได้ที่แล้ว แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าจิ้มลงไปแล้วมันไม่เห็นรอยเลยเนี่ย
จิ้มไป
แสดงว่ายังไม่ได้
อ๋ออย่างนี้ลองจิ้มเลยอย่างนี้
กดลงไปเลยค่ะปล่อยพอแล้วค่ะ นี่มันก็จะดีดตัวขึ้นมา
อ๋อครับ
แล้วก็ทิ้งรอยนิ้วมือไว้ เล็กน้อยอย่างนี้นะคะแสดงว่าได้ที่แล้ว
ครับผม
เราก็เอาจะออกมาตัดน้ำหนัก
<laughs> ครับ อันนี้ทานเนยไว้มันก็จะไม่ติดก้น
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วเราก็ไล่ฟองอากาศที่ยีสต์เขาสร้างไว้ก่อนหน้านี้ออกสักเล็กน้อย
ครับ
เพื่อถ่ายเทอากาศอันใหม่เข้าไปเพื่อให้ยีสต์เขาได้ทำงานต่อนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็จะมาแบ่งน้ำหนักกัน
อ๋ออันนี้เราก็ต้องใช้ตาชั่ง
ค่ะ
อันนี้แบ่งเป็นก้อน
สี่สิบกรัมค่ะ
สี่สิบก้อนละสี่สิบกรัม
เรียงไว้นะคะ พอเราตัดแบ่งน้ำหนักแล้วเนี่ย เราต้องเรียงไว้นะคะ ลูกไหนตัดลูกแรก
ครับ ใช้อันนี้ตัดได้ไหมครับ
คุณโก้ตัดคุณโก้ตัดอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ขึงกลม
อ๋อได้ครับ นี่ผมก็เป็นคนช่าง
วิธีการคลึงกลมนะคะ ใช้ฝ่าบริเวณนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งนะคะ ช่วยดึงผิวหน้าของขนมเนี่ย ให้มันเข้าไปอยู่ที่ก้นนะคะ โดยการหมุนมือ แบบนี้ ผิวหน้าขนมก็จะเรียบ ส่วนที่ไม่สวยด้านก้นก็เก็บไว้ด้านล่างนะคะ วางเรียงไว้นะคะ พอเอามาคลึงกลมแล้วเนี่ยก็วางเรียงไว้พอเดี๋ยวพอเราคลึงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งมันคลายตัว ระหว่างที่ทำเนี่ยให้เอาแผ่นพลาสติกปิดไว้ตลอดนะคะ
ครับ
เพื่อไม่ให้ผิวหน้ามันแห้งค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครคลึงกลมแบบนี้ไม่ได้นะคะ ให้ใช้วิธีการใช้มือสองข้างช่วยกันดึง แล้วก็เอาส่วนที่ไม่สวยไว้ที่ก้น
อ๋อ
ผิวด้านบนมันก็จะเรียบแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคลึงกลมก็ได้
ครับ
แล้วก็เอาวางเรียงไว้
อ่า ใกล้หมดแล้วนี่สองก้อนสุดท้ายแล้วครับจานก้อนสุดท้ายนี่มันเหลือไม่พอ
ก็แบ่งเป็นเศษเล็กๆเล็กๆแล้วก็เฉลี่ยให้ทั่วใช่ค่ะ
แปะแปะไปใช่ไหมครับอ๋อ อย่างนี้
เวลาเอาขนมเศษโดไปเพิ่มในก้อนอันนี้นะคะ ให้ซ่อนไว้ที่ก้นนะคะเพราะว่าเราทำผิวหน้าไว้สวยแล้ว
ครับ อ๋อ
เราไม่อยากให้มันเป็นรอย
ครับ
ต้องพักไว้ห้าถึงสิบนาทีค่ะ
อันนี้คลุมไว้กี่นาทีครับ ห้าถึงสิบนาที แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาดูกันว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง ครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมถาด
อ๋อ
สำหรับทำ
ครับผมนี่
วิธีการเตรียมก็ทาเอ่อทาเนยขาวบางๆนะคะ
ครับผม
ทาแต่บริเวณด้านล่างไม่ต้องทาด้านบน เพราะว่าเราวางขนมลงไปเนี่ยป้องกันไม่ให้มันติดเวลาที่เราอบเสร็จแล้วเท่านั้นเอง
ครับผม อ๋อ ครับผม
ค่ะ แยกกันนะคะ เอ่อ ขนมที่นำมาใส่ถาดเนี่ย เอ่อ ของขนมปังลูกเกดถาดหนึ่ง แล้วก็ขนมปังเนยสดถาดหนึ่ง
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเนยขาวไม่มีเนี่ยใช้น้ำมันพืชก็ได้ แต่ว่าให้ทาให้บางๆบางมากๆจริงๆ
เพราะมันไม่งั้นมันจะเหลว
ใช่ เพราะว่ามันจะแฉะค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ค่ะ แล้วขนมที่เรา เอ่อ โดที่เรา
ก้อนแรกๆได้ไหมครับ
ได้แล้ว
ครับผม
โดที่เราพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบรูปแรกมาทำรูปร่างก่อน
ครับผม
ขนมปังลูกเกดก่อนละกัน
ลูกเกดก่อน
ค่ะ อ่า ผิวด้านบนนะคะ เอาด้านสวยไว้ด้านบนนะคะใช้มือกดลงไปเล็กน้อย
ครับผม
ใช้ไม้ขึง
อ่า
จากนั้นใช้ไม้ขึงแป้ง
ครับ
ขึงขึ้นแล้วก็ขึงลงนะคะ
ครับ
แล้วก็ขึงด้านซ้ายด้านขวาด้วย
ครับ อันนี้คือไล่ฟองอากาศ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เอาที่ตักโดค่ะ
ครับ
แซะด้านที่ไม่สวยมาไว้ด้านบนนะคะ
ขึ้นมา
ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
ครับผม ครับ ครับอันนี้ก็แผ่ให้เป็นสี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะทำให้มีลักษณะเป็นทิศสี่เหลี่ยมนะคะ
แล้วทำอะไรต่อครับ
จากนั้นทาเนยสดค่ะ
ครับอันนี้เราทำขนมปังลูกเกดให้เป็นทรงไหนอะครับ
ทาเนยสดบางๆ ลูกเกดค่ะ เป็น เป็นทรงรีลียาวๆค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเวลาทาเนี่ย อย่าทา เอ่อ จนถึงขอบด้านนอกให้เว้นไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรเพื่อตอนที่เราเก็บตะเข็บเนี่ย
ให้ถึงขอบ ครับผม ครับ
มันจะได้อยู่ค่ะ ถ้า
เว้นโดยรอบประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับผม
ใช่ค่ะ ทาเนยสดข้างในเพื่อเพิ่มรสชาติ
ครับ
แล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นก็ใส่ลูกเกดลงไปนะคะ
อืมอันนี้มากน้อยแล้วแต่ชอบ
ใช่ค่ะ
ครับผมถ้าทำกินเองก็ใส่เยอะๆก็ได้
เยอะๆได้
ครับ
จากนั้นนะคะ
อ่า
ดึงแป้งด้านบนใช่
เอามาหุ้ม
แล้วก็
โอ้ยน่ากิน
ม้วน
ครับ
แล้วก็ดึง
อ๋อ
พอถึงบริเวณที่ตัวแป้งจะติดกันเนี่ย ใช้มือ
ครับ
บีบให้แน่นนะคะ เป็นการเก็บตะเข็บใช่
เก็บตะเข็บอ่า
แล้วเวลาเอาไปวางในถาดเนี่ยให้วางด้านนี้ลงกับด้านล่างเพื่อโชว์ด้านสวยขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ
ครับ เอาตะเข็บลง อันนี้เป็นทรงรีลียาวๆงั้นผมว่าผมลองทำบ้าง
ใช่ค่ะ
นี้ นะครับ ชูแวบ ชุบ แล้วก็กดไป
ใช้มือใช้ไม้คลึงแป้งนะคะคลึงด้านบนแล้วก็ลงด้านล่างนะคะ
ครับ
แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะคะ
ครับ นี่
จากนั้นแซะขึ้นเอาด้านไม่สวยไว้ข้างบนนะคะ
ครับ
ดึงแป้งให้มีลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ
แล้วก็ ครับ
ทาเนยสด เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ จะทาเยอะทาน้อยก็ได้ แต่ว่าถ้าทาเยอะ
ครับ
ก็ระวังนิดนึง ระวังตอนห่อมันจะปลิ้นออกมา
ครับ
โดยเว้นระยะขอบด้าน แป้งเนี่ยไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ
ครับ
จากนั้นใส่ลูกเกด
ตืดตืด
พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าก็อย่าน้อยเกินไป จากนั้นทำการห่อนะคะ โดยการดึงแป้งเนี่ย เข้าหาตัวเองนะคะ เราใช้นิ้วมือ ม้วน แล้วก็เก็บตะเข็บค่ะ
ครับ เสร็จแล้วก็เอาไปวางในถาด
เออเวลาวางในถาดเนี่ยให้วางห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปหมักแล้วเนี่ยขนมปังของเราเนี่ยก็จะฟูขึ้นมาอีก
ครับผม ครับ อ๋อ
มันอาจจะติดกันได้ทำให้ไม่สวย
ครับ
ต้องวางห่างกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเราทำรูปร่างขนมปังเนยสด
งั้นทำต่อครับ ครับงั้นต้องเอาก้อนที่เราวางก่อนคือด้านนี้
ใช่ค่ะ
ครับ ใช้
คลึงเหมือนกันค่ะ
คลึงเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
คลึงเหมือนกันเอาด้านสวยไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็คลึงข้างบน
ครับ
แล้วก็ลงข้างล่าง แล้วก็ซ้ายขวาค่ะ
ครับ
แบบแรกเนี่ยเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ
ครับ
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
จัตุรัสนะครับผม
ทาเนยลงไปค่ะ ตรงกลาง ป้ายเป็นก้อนๆเลยก็ได้
ครับ อ๋อ
วิธีการห่อนะคะ ให้ทบ ด้านของแป้งเนี่ยด้านบนแล้วก็
ครับ
ด้านล่างเข้าหากันแบบนี้นะคะใช่
อ๋อประกบกันอย่างนี้
ด้านบนด้านล่าง
ปึ๊บ อย่างนี้
แล้วก็เก็บตะเข็บ
ครับเก็บตะเข็บ
เก็บตะเข็บก่อนรอบนึงนะคะ
ครับ
จากนั้นก็เอาด้านซ้ายกับด้านขวาทับกันค่ะ
อ๋อ ด้านซ้าย
แล้วก็เก็บตะเข็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ
กับด้านขวา ทับกัน ก็เก็บตะเข็บ
แล้วก็เก็บตะเข็บให้แน่นๆค่ะ ถ้าเกิดว่าทำไม่แน่นเนี่ย เวลาอบออกมาแล้วเนยมันจะไหลออกมา
ครับ
ก็จะมีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยม
อ๋อ
แล้วก็เอาวางใส่ถาดค่ะ
เป็นอย่างนี้
วางห่างกันหนึ่งนิ้วเหมือนกันค่ะ
ครับ นี่ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ
ครับ แล้วหยิบขนมปังโดยเลือกก้อนแรกที่เราวาง
ใช่ค่ะ
ครับ
เวลาทำให้เรียงตามลำดับขนมปังที่คลึงก้อนโดที่ คลึงกลมไว้เสร็จก่อน
วันนี้ผมก็ชักคล่องแล้วเนี่ย ชุบ นี้ แล้วก็คลี่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ใช่ค่ะ
นี่
ใส่เนยลงไปตรงกลาง
ครับ มากน้อยแล้วแต่ชอบ
ใช่ค่ะแต่อย่าอย่าให้มากเกินค่ะเพราะว่ามันจะห่อห่อห่อแล้วอบออกมาแล้วมันจะไหลออกมา
ครับ ครับ อ๋อเราด้านบนประกบด้านล่างชึบ
แต่ ต้องเก็บให้แน่นค่ะ ใช่ค่ะ
เก็บตะเข็บ
แล้วก็ซ้ายขวาทับกันค่ะ
ครับ ซ้าย ชุบ ก็ขวา ทับกันแล้วก็เก็บตะเข็บ แล้วก็ไปวางก็ง่ายเหมือนกันนะครับ
อีกรูปร่างหนึ่งนะคะ
ครับ
แบบนี้เนี่ยก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้พออบออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะโรยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ
อ๋อ
แล้วอีกรูปร่างหนึ่งเป็นรูปร่างยาว
ยาว
คล้ายกับขนมปังลูกเกด
ครับผม
แต่ว่าเราจะโรยน้ำตาลทรายไว้ด้านบน
ก็ อันนี้เราลองทำดูเลยใช่ไหมครับ
ทำเหมือนขนมปังลูกเกดเลยค่ะ เพียงแต่ว่าจากที่เราใส่ไส้ลูกเกดเนี่ยเปลี่ยนเป็นไส้เนย
ครับ ชุบ ก็ต้องคลี่ให้เป็นสี่เหลี่ยม
คลี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
ผืนผ้านะครับ
แล้วก็ใส่ก้อนเนยลงไป ถ้าเกิดว่าอยากจะสะดวกตัดเนยเป็นแท่งยาวๆก็ได้แล้วก็วางไปเลยค่ะ
อ๋อ ครับ อันนี้เก็บยังไงครับม้วนเข้าเหมือนม้วนๆเหมือนเหมือนตอนทำลูกเกดเลยใช่ไหมครับ
ม้วนค่ะ ม้วน ใช่ค่ะม้วนเข้าหาตัวเอง ใช่ค่ะ
ปึ๊บ แล้วก็เก็บตะเข็บ
เก็บตะเข็บค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอากรรไกร ตัดด้านหน้าเพื่อให้เป็นรอยบาก
ครับ
สร้างความแตกต่างระหว่างขนมปังลูกเกดกับขนมปังเนยสดของเราค่ะ
อ่า ครับแล้วเก็บตะเข็บ
เวลาวางใส่ถาดเราก็เอาด้านที่เป็นตะเข็บไว้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอากรรไกรบากนะคะเพื่อเป็นการสร้างความแตกต่าง
ครับอันนี้กรรไกรครับ ครับผม อันนี้ไส้อะไรนะครับ
เนยสดค่ะ
เนยสดใช่ไหมครับ
ใช้กรรไกรกดลงไปเล็กน้อยแล้วก็ตัดค่ะ
ครับ อ๋อ
สามรอยแบบนี้ ไม่ต้องไม่ต้องกดเข้าไปลึกนะคะตัดเข้าไปลึกเพราะว่าใช่
เดี๋ยวถึงไส้เนยใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดว่าถึงเนยแล้วเดี๋ยวเนยมันจะแตกออกมาค่ะ
อืม
พอได้แบบนี้แล้วเราก็สเปรย์น้ำแล้วก็เอาพลาสติกปิดไว้แล้วก็
ครับฉีด ฉีดแนวนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พักหมักไว้สี่สิบห้าถึงหกสิบ
ครับ ครับ
นาทีค่ะ
อ๋อแล้วก็ใช้
มันก็จะขึ้นเป็นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ใช้พลาสติกปิดไว้อย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็รอ สี่สิบห้าถึงหกสิบนาที
ใช่ค่ะ
ครับระหว่างรอให้ขนมที่เราทำไว้เนี่ยได้ที่นะครับเราก็จะมาวอร์มเตากันซึ่งเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะขนมที่เราทำนะคะอยู่บนถาดนะคะไฟที่ใช้นะคะลักษณะไฟก็จะเป็นไฟบนแรงกว่าไฟล่าง
อ๋อ
อุณหภูมิที่ใช้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย องศาเซลเซียสค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการวอร์มเตานะคะก็ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ
อ๋อ
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี
โอ้หลังจากผ่านไป สี่สิบห้า นาทีนี่
ใช่ค่ะ
ขยายตัวแบบนี้เลยนะครับนี่แปลว่า
ใช่ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วค่ะ
ได้ที่หรือยังครับถ้างั้นเราเอาไปเข้าเตาอบได้เลยไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่างั้นเชิญเลยครับตามมาเลยนะครับเอาละครับนี่ก็พร้อมเข้าเตานะครับวอร์มเตาเรียบร้อยแล้ว ใช้ความร้อนเท่าไหร่นะครับอาจารย์ครับ
อ่าแปดร้อยแปดสิบถึงสองร้อยองศาเซลเซียสนะคะ
แล้วลักษณะไฟอะครับ
เอ่อไฟบนแรงกว่าไฟล่างนะคะ
อ๋อนะครับอันนี้รอกี่นาทีครับ
เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับจะเห็นเลยว่าขนมปังสุกแล้วหลังจากผ่านไป สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ
แรกแรกก็ทำกินกัน พอเริ่มชำนาญก็นำไปขายเพิ่มอีกนิดปรับอีกหน่อย อร่อยถูกปากอร่อยถูกใจ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมาทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
อ๋อออกจากเตาอบเรียบร้อยแล้ว หอมนะครับโอ้สีสันสวยงามอาจารย์ครับ
เราก็
อ่าทำอะไรต่อดีเอ่ย
เดี๋ยวเราก็แซะวางไว้บนตะแกรงนะคะสำหรับขนมปังลูกเกดเดี๋ยวเรามาดูขนมปังลูกเกดก่อนนะคะ
ครับผม ครับ อ่าจัดไว้
สังเกตว่าผิวที่ก้นนะคะมันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะนั่นแสดงว่าสุกแล้ว
ครับ ครับ อ๋อครับ นี่เป็นวิธีสังเกตนะครับนอกจากดูด้านหน้าแล้วก็ดูที่ก้นมันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผม เออร้อน
ร้อนนะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับอ่า เรียบร้อย
ขนมปังเนยสดนะคะ แบบที่เป็นรูปวงรีนะคะเดี๋ยวเราจะทาเนย
ครับ
ทาขณะที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ
ครับผม พอทานเนยแล้วสีมันก็จะสวยขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเงาค่ะแล้วเราก็จะไปคลุกน้ำตาลนะคะ
ครับ
ทาให้ทั่วๆค่ะ ต้องทาตอนร้อนๆนะคะถ้าเกิดว่าทาตอนที่ ขนมเย็นแล้วเนี่ยมันจะเป็นคราบ
ครับ
แล้วก็จะไม่สวย
อ๋อ ทาเยอะๆก็ได้ใช่ไหมครับขั้นนี้
ทาเยอะๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าอย่าทาเยอะเกินไปนะคะถ้าทาเยอะเนี่ยหน้าขนมมันจะเหี่ยว
อ๋อ
แล้วก็ไปคว่ำใส่หน้าน้ำตาล
ครับ น่ากินจังเลยครับอาจารย์ นี่ อ่า ครับ ผม
ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะเราต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อน
ครับผม อ๋อ นี่คือขนมปังเนยสดพอตอนจับนี่รู้สึกมันจะนิ่มๆ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
อันนี้เราจะทิ้งไว้ให้เย็นแล้วพอเย็นแล้วเราจะมาโรยไอซิ่งกันนะคะ
อ๋อ อันนี้อะไรนะครับ ลูกเกดหรือว่าเนยสดเนยสดแบบเหลี่ยมใช่ไหมครับ
เนยสดค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมขนมปังเนยสด อันนี้เราต้องรอให้เย็นก่อนนะครับถึงโรยไอซิ่ง
เพราะว่าเออถ้าเกิดว่าเราโรยน้ำตาลไอซิ่งตอนร้อนเนี่ยมันจะทำให้น้ำตาลละลายได้ค่ะ
อ๋อ
ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี เชิญมา ทางนี้ จะบอกวิธีทำ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี
งั้นเรามาจัดใส่จานกันดีกว่านะครับ อันนี้หนึ่งชิ้น อันนี้ลูกเกดหรือเปล่าครับอันนี้ลูกเกด
ใช่ค่ะลูกเกดค่ะ
แล้วก็เอาอันนี้ไว้กลางดีกว่า
เนย
ดีไหมครับ
ได้ค่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มา
เนยสดอันนี้อันนี้อันนี้
เนยสดเอานี้นะครับ ปึ๊บ โอ้ น่ากินที่สุดเลย อยากโชว์ อันนี้คือลูกเกดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลองแบะดูไส้มันหน่อย นี่คุณผู้ชมครับ ก็จะมีลูกเกดที่น่ากินมากอยู่ตรงกลาง
ได้ไหน
โอ้ย น่ากินมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ ออกมาสำเร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็หัดทำเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับขนมปังเนยสด แล้วก็ขนมปังลูกเกด
ลูกเกด
ครั้งแรกผลออกมาก็เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างนี้ต้องขอบคุณคุณครูของเราครับ อาจารย์ธีรพรนินรัตน์จากโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งต่อไปอย่าพลาดนะครับ เราจะไปหัดทำโดนัทเคลือบน้ำตาล แล้วก็โดนัทแบบเคลือบช็อกโกแลตนะครับงั้นวันนี้ผมและอาจารย์ธีรพรลาไปก่อนนะครับ
ช็อกโกแลต
พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ
ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี